สามสาวสามแบบแสบคนละสไตล์ แสบหนึ่ง sales girl สวยแสบจอมกะล่อน แสบสองอาจารย์สาวทรงเสน่ห์สุขุมนุ่มลึก และแสบที่สามนางแบบไฮโซสุดเซ็กซี่ กับกลยุทธ์พิชิตใจสาวเหล่านี้ของมาเฟียหนุ่ม ที่มีพรสวรรค์สามารถได้ยินความคิดของผู้หญิงได้นี่สิ เรื่องราวจึงอลวนอลเวงนัวเนียกันไปกับมุกเด็ดๆที่จัดให้ฮาอย่างสร้างสรรค์ ไม่มีตบตีไม่มีด่าทอ มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นคนที่เขาเลือก ธนาทายาทคนเดียวของกุ๋ยราชวงศ์ มาเฟียหนุ่มรุ่นสุดท้ายที่จะต้องสืบทอดกิจการของตระกูลต่อไป อย่างที่รู้กันดีว่า นี่มันหมดยุคมาเฟียไปตั้ง สามถึงสี่สิบ ปีแล้ว จะต้องมาสืบทอดหาพระแสงอะไร นี่ก็เป็นความคิดที่ตรงกันของชาลีผู้เป็นอา ที่กำลังจะส่งต่ออำนาจให้หลาน เขาคิดจะมุ่งเข็มชีวิตสู่เส้นทางการเมือง ด้วยการลงสมัครสสเพราะต้องการที่จะลงหลังเสือแบบมีอำนาจ ที่ถูกกฎหมายรองรับเพื่อปลอดภัยจากมาเฟียคู่ปรับ คือแก๊งท่าน้ำดูเมกมาเฟีย ที่ชื่อพงษ์พิพัฒน์แซ่จึง หรือที่ชาลีชอบเรียกเขาว่า ไอ้เสียม ทั้งสองฝ่ายเป็นไม้เบื่อไม้เมามาตลอด เสียมต้องการช่วงชิงความเป็นหนึ่ง กระทั่งวันหนึ่ง ชาลีได้ยกพวกไปเคลียร์กับเสียม แต่เคลียร์กันไม่ลงตัวจึงเกิดการตะลุมบอนกัน และในช่วงนี้เองที่ธนาได้พบกับวิรงรอง แต่มันเป็นการพบกันแบบไม่มีความประทับใจเลย เพราะว่าธนาไปทำสินค้าที่วิรงรองเอามาจัดแสดงพังหมด หลังจากนั้นธนาก็ขับรถไปช่วย แต่ก็ต้องพบกับอุบัติเหตุรถคว่ำ โชคดีที่เขาไม่เป็นอะไรเลย นอกจากรถพังยับและความจำเสื่อม นี่หรือว่าโชคดี ชาลีแทบคลั่งที่หลานชายสุดที่รักของเขากลายมาเป็นแบบนี้ ซึ่งนอกจากจะจำเขาไม่ได้แล้ว ยังมาเรียกเขาว่าหมีแพนด้าอีก เขาตัดสินใจที่จะรักษาด้วยการใช้คลื่นไฟฟ้าช็อตสมองธนา การรักษาเป็นไปอย่างระมัดระวัง และในที่สุด ธนาก็หายเกินปกติ หมายความว่ามันมีสิ่งที่เกินออกมา เช้าวันรุ่งขึ้น ธนาก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้อีกครั้ง ท่ามกลางความดีใจของชาลี แต่มันก็มีสิ่งผิดปกติเกิดกับเขานั่นคือ ไม่ว่าผู้หญิงคนไหนจะคิดอะไร เขาจะได้ยินหมด ในตอนแรกเขารู้สึกรำคาญ แต่ไม่นานนัก เขาก็ชิน และถ้าไม่อยากได้ยินใครคิดก็อุดหูซะ สาเหตุมาจากการใช้คลื่นไฟฟ้าช็อตสมองมากไปนั่นเอง เรื่องนี้เขาไม่ได้บอกให้ใครรู้ นอกจากหมอที่รักษาเขาเท่านั้น ธนาเป็นมาเฟียที่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมชั้นสูง เขาได้มาดูเดินแบบแฟชั่นการกุศล และได้พบกับรัญญา นางแบบอาชีพที่มาร่วมเดินด้วย รัญญาเกิดหลงรักเขาตั้งแต่แรกพบ ธนาเองก็ถูกใจรัญญาเหมือนกัน แต่ติดที่นิสัยบางอย่าง เช่นความเป็นตัวของตัวเองสูงเป็นต้น แต่ธนาก็ลองคบไปก็ไม่น่าจะเสียหาย ทั้งๆที่นนท์นักแสดงและนายแบบหนุ่มก็กำลังเป็นแฟนกับรัญญาอยู่ กำลังจะมั่นกันในไม่ช้า และมักมีข่าวซุบซิบทางหนังสือพิมพ์และทีวีเสมอ แต่รัญญาก็ไม่สนใจกับกระแสเหล่านี้อีก ทั้งรัญญาก็คิดว่าเธอก็มีสิทธิ์เลือก นี่เป็นข้อดีของเธอที่นนท์ชอบ แต่ที่คาใจธนาอยู่ก็คือ ธนาไม่ได้ยินเสียงคิดของรัญญา จนธนารู้สึกว่าตัวเองผิดปกติถึงขนาดต้องไปปรึกษาจิตแพทย์เลยทีเดียว ชาลีตั้งใจว่าจะต้องสืบทอดตำแหน่งหัวหน้ามาเฟียให้ธนาต่อไป ส่วนตัวเองคิดอยากทำสิ่งที่ชอบคือ การช่วยเหลือผู้อื่น แต่เป็นมาเฟียมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็นตัวแทนประชาชนล่ะ เขาจึงเบนเข็มสู่วงการการเมืองด้วยการลงสมัครสส แต่มันก็มีกฎหมายบังคับไว้ว่าต้องจบปริญญาตรี ชาลีจึงต้องไปเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัย โดยมีธนาเป็นผู้ปกครองและคนคอยรับส่ง รวมถึงต้องคอยเอาอาหารกลางวันไปส่งด้วย อย่างกับเด็กอนุบาล และปกปิดเรื่องการเป็นมาเฟียเอาไว้เพื่อป้องกันคนแตกตื่น ที่มหาวิทยาลัย ธนาได้พบกับภารดี อาจารย์สอนวิชาเศรษฐศาสตร์ แล้วนึกชอบ เขาอาศัยว่าเขาได้ยินความคิดของเธอ จึงรู้ไปเสียทุกอย่าง เขาจึงตีสนิทและสร้างความสนิทสนมให้กับเธอได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นจึงกลายเป็นเพื่อนรู้ใจในเวลาต่อมา คนสวยก็ย่อมเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มเป็นธรรมดา โดยเฉพาะชาลีที่หลงรักภารดีตั้งแต่แรกพบ แต่ด้วยบุคลิกที่เป็นอาจารย์ทุกตารางนิ้ว จึงไม่มีใครอยากจะมาพัวพันด้วย แม้ว่าภารดีจะเคร่งเครียดและดุไปหน่อย ตามประสาอาจารย์ แต่ธนาก็พอใจที่จะคบ และพยายามหาโอกาสบอกความจริงกับชาลีว่า ภารดีไม่ได้ชอบชาลีเลย สำหรับวิลงลองแล้ว การขายของและการพบลูกค้าเป็นอาชีพและหน้าที่ที่จะต้องทำทุกวันตั้งแต่เช้ายันเย็น เธออาศัยอยู่บ้านหลังเก่าๆที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ก่อนจะเสียชีวิตกับน้องสาว ชื่อกองแก้ว ซึ่งนอกจากจะทิ้งบ้านเอาไว้ให้แล้ว ยังทิ้งหนี้ก้อนโตไว้ให้อีก วิลงลองเอาของไปเสนอขายที่บ้านธนา แต่มีพวกลูกน้องกันไว้ วิลงลองไม่ยอมแพ้จึงใช้ความกระล่อนและสิบแปดมงกุฎจนลูกน้องหัวปั่นได้ยอมให้เข้าไปขายของ ธนากับวิลงลองได้พบกัน วิลงลองไม่ค่อยสนธนาเท่าไหร่ เพราะดูภายนอกธนาก็เหมือนตี๋ฮ่องกงทั่วๆไป และที่สำคัญ เธอคิดว่าเขาไม่รวย วิรงรองมักใช้ความกะล่อนหลอกผู้ชายไปเรื่อย แต่สำหรับธนาเธอใช้ไม่ได้ผล เพราะเขาได้ยินทุกอย่างที่เธอคิดจะทำกับเขาทำให้วิรงรองตกหลงรักธนาทันที มีแก๊งรุ่นพี่ปีสี่ชื่อแจ็คที่มหาวิทยาลัยที่ชอบทำตัวเป็นขาใหญ่ มักจะมาล้อและรังแกชาลี ชาลีพยายามอดกลั้นและอดทน แต่ไม่ทนอด เขาพยายามไม่ยุ่งกับใครและไม่มีเพื่อน แต่กองแก้วที่มาเรียนที่นี่เหมือนกันก็มาเป็นเพื่อนกับชาลี นอกจากนี้ยังมีรุ่นพี่ที่ชื่อโจอี้ที่เป็นคนเงียบขรึม คอยช่วยดูแลแบบห่างๆ ซึ่งจะว่าไปแล้ว โจอี้ก็รู้สึกชอบกองแก้วเหมือนกัน แต่เก็บเอาไว้ในใจ ตอนกลางวันธนาจึงมีหน้าที่เอาอาหารมาส่งเหมือนเด็กอนุบาล นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ชาลีโดนล้อ ภารดีมาพบเขาเข้าจึงเห็นใจและปกป้องชาลี ชาลีจึงนึกชอบภารดี จนวันหนึ่ง ความอดทนอดกลั้นหมดลง ชาลีจึงมีเรื่องกับแจ็ค จนมีการทำทัณฑ์บนและเรียกผู้ปกครองมาพบชาลี ธนามา ภารดีตกใจมากที่ผู้ปกครองของชาลีเด็กกว่าและเป็นหลานอีกต่างหาก ชาลีบอกว่าเขามีกันสองคน อยู่บ้านเขาเป็นผู้ปกครองธนา แต่เวลาอยู่โรงเรียนธนาเป็นผู้ปกครองเขา วิรงรองพยายามเข้าหาธนา แต่ธนาก็ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ เธอจึงใช้วิธีผ่านชาลีโดยการนำของมาขายให้ชาลีบ้าง ใช้วิธีตีสนิทอย่างอื่นๆบ้าง จนชาลีรู้สึกเอ็นดู แม้แต่ในวงการนางแบบ วิรงรองก็สอดแทรกเข้าไปได้อย่างกลมกลืน ด้วยการนำเอาสินค้าประเภทสวยๆงามๆ ส่งเสริมหุ่นให้สวยตลอดเวลา จนรัญญากลายเป็นลูกค้าชั้นดีของเธอภายในเวลาอันรวดเร็ว สำหรับเรื่องรัก วิรงรองก็มีคนมาจีบเหมือนกัน แต่เป็นลักษณะเพื่อนมากกว่า เขาคนนั้นชื่อเพชร เจ้าของมหาวิทยาลัยที่ภารดีสอนอยู่ เพชรเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบที่สุด ขนาดกองแก้วน้องสาวของวิรงรองยังสนับสนุนเลย แต่ในใจวิรงรองคิดกับเพชรแค่เพื่อน ทางด้านวงการมาเฟีย เสียมคิดการใหญ่ที่คิดจะฮุบวงการมาเฟียทั้งหมด ให้เป็นแก๊งของตัวเอง เขาพยายามมาเจรจากับชาลี แต่ชาลีปฏิเสธ และบอกให้เลิกกิจการไปเลย เสียมไม่พอใจคิดว่าชาลีอยากจะควบรวมกิจการไว้คนเดียว จึงหาเรื่องส่งพวกมากวนบ่อยๆ หนักๆเข้าก็มีต่อยตีกัน เดือดร้อนตำรวจต้องมาเคลียร์ทุกครั้งไป แต่งานหลังมันใหญ่มาก จนต้องโอนคดีไปที่ ดี เอส ไอ เพราะมีรัฐมนตรีจีนคนหนึ่ง เดินทางมาแล้วถูกดักทำร้ายดีที่บังเอิญธนาช่วยเอาไว้ได้ เพราะการได้ยินเสียงผู้หญิงคิดนั่นเอง แต่ไม่มีใครเชื่อ คิดว่าธนาเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง แต่สอบสวนแล้วไม่มีหลักฐานเขาจึงรอด ดี เอส ไอ จึงส่งสมิธนักสืบมือดีมาติดตามคดีนี้ ไอ้หมอนี่เกลียดมาเฟียเข้าไส้อยู่แล้วจึงกัดไม่ปล่อย นอกจากนี้ยังมาพัวพันเรื่องความรักสามเศร้าของธนาอย่างชุลมุนไปหมด สมิธเป็นนักสืบที่เก่งและหล่อคม จบหลักสูตร เอฟ บี ไอ จากอเมริกา แต่เป็นคนประเภทรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงาน จนวันหนึ่งเบื้องบนได้ส่งคู่หูมาให้เขาช่วยทำคดีนี้เอง แองจี้ คือชื่อเล่นของหล่อน เขาหล่อนเป็นลูกน้องที่โรงเรียนตำรวจ แองจี้จึงเรียกสมิธว่ารุ่นพี่ แองจี้เป็นคนติงต๊อง ทำอะไรเป็นพลาดไปหมด แต่เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องกลับทำสำเร็จทุกครั้ง เวลาทำอะไรพยายามจะให้รอบคอบ ทุกครั้งที่ซื้อของต้องขอใบเสร็จ ร้านข้าวแกงข้างทางก็ยังขอ ในว่าเคยจับคนร้ายแล้วพลาดไปทำข้าวของเขาเสียหาย จึงมีบิลมาแจ้งเก็บเป็นหางว่าว เธอหลเธอหลงรักสมิธ แต่สมิธไม่ค่อยเล่นด้วย แต่บางครั้งเธอก็ทำให้ชีวิตของสมิธสดชื่นขึ้น จนรู้สึกเหตุที่แองจี้ทำงานพลาดบ่อยๆ เพราะว่าทุกครั้งที่สาวเรื่องสำคัญของธนา ธนาจะได้ยินความคิดของแองจี้ทุกครั้ง และรู้ว่าแองจี้แอบรักสมิธ ธนาจึงมักพูดเป็นนัยๆบ่อยๆกับสมิธ ชื่อเสียงของมาเฟียทั้งสองฝ่ายเริ่มเสียและเป็นที่จับตามองว่าเกเรและทำให้เสียชื่อประเทศ ทั้งคู่จึงร่วมมือกันชั่วคราว สืบหาผู้อยู่เบื้องหลังการกระทำครั้งนี้ ธนากำลังมีความสุขกับสามสาวที่เขาต้องสับรางไม่ให้ชนกัน เพราะเขาได้ยินความคิดของแต่ละคนนั่นเอง ในคราวแรกสามสาวไม่รู้ว่าธนาคบสามคนพร้อมกัน มาภายหลังจึงรู้ และพยายามหาทางช่วงชิงธนามาเป็นแฟน โดยใช้วิธีตามสไตล์ของตัวเอง คนกะล่อนก็ใช้ความกะล่อน คนสวยก็ใช้ความสวยและมารยา ส่วนคนเป็นอาจารย์ก็ใช้ความสุขุมและความฉลาดบวกวิชาการ แต่คนที่ธนาสนใจที่สุดก็คือ ผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยเลิศเลอเพอร์เฟคที่สำคัญคือ รู้ใจผู้ชายทุกอย่าง นั่นคือรัญญา และชื่อนี้ทำให้ธนาต้องจดจำไปตลอดชีวิต ทั้งคู่พอใจและคบกันไปพักหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่ทำให้ธนาไม่เบื่อก็คือ เขาต้องค้นหาตัวเธอตลอดเวลา เพราะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เขาไม่ได้ยินความคิดของเธอ อีกทั้งเธอเป็นคนใจกว้าง ที่รู้ว่ามีผู้หญิงมาพัวพันถึงสองคน จ จนในที่สุดธนาก็รู้ความจริงว่าทำไมเขาไม่ได้ยินความคิดของรัญญา ทำไมรัญญาถึงเข้าใจผู้ชายทุกอย่าง ก็เพราะเธอเป็นผู้ชาย เคยเป็นมิสทิฟฟานี่เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว และย้ายไปอยู่กับครอบครัวที่อเมริกา ในบัตรประชาชนระบุว่าชื่อนายศักดา นันตะ ทั้งคู่จึงต้องจบความสัมพันธ์แบบชู้สาว มาเป็นชู้ทางใจแทน เพราะมันเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว และยังเป็นเพื่อนกันได้นี่ จริงไหมศักดา และคนที่เหมาะสมกับเธอที่สุดคือนนท์ เพราะนนท์เป็นเกย์ บางทีสิ่งที่อยากได้ยินได้รับรู้เรื่องคนอื่นมันกลับไม่ได้ยิน แต่สิ่งที่ไม่อยากได้ยินได้ฟังมันกลับได้ยินชัดเจน ชัดพอที่จะทำให้ธนารู้สึกว่าอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ธนาได้เปรียบผู้หญิงพวกนี้ เพราะเขาได้ยินสิ่งที่พวกเธอคิด แต่อยู่มาวันหนึ่งเขากลับไม่ได้ยินซะอย่างนั้น มันกลายเป็นเรื่องไม่ปกติสำหรับเขาไปซะแล้ว เขาไปปรึกษาหมอแววตา หมอจิตแพทย์ที่รักษาเขา หมอแววตาบอกว่าถ้าทดลองใช้ไฟฟ้าช็อตอาจจะกลับมา แต่มันกลับมาไม่กี่นาทีแล้วก็หายไป ธนาแก้ไขด้วยการพกเครื่องช็อตไฟฟ้าติดตัวตลอดเวลา ทำให้เขาสามารถควบคุมการได้ยินความคิดของผู้หญิงได้ วันที่เขาจำเป็นต้องใช้มันช็อตตัวเองเพื่อที่จะได้ยินความคิดของรัญญา แบตเตอรี่เครื่องช็อตเกิดหมด เขารู้สึกมืดแปดด้านแล้วทำอะไรไม่ถูก ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ อะไรมันจะซวยขนาดนั้น คราวหลังอย่าลืมพกถ่านอัลคาไลน์ด้วยล่ะตี๋เอ้ย แต่ในที่สุดธนาก็ได้รับการรักษาจนหาย เขาไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงอีกแล้ว แต่คราวนี้เขากลับได้ยินเสียงผู้ชายแทน ยุ่งไปกันใหญ่เลย และชาลีก็รู้เรื่องนี้ในที่สุด ยง เยาวราช คู่แค้นเก่าของพ่อธนาออกจากคุก และต้องการมาล้างแค้นจึงร่วมมือกับเสียม กวาดล้างแก๊งของธนาและชาลี ทั้งหมดได้ต่อสู้กันในที่สุด แก๊งธนาก็ยังอยู่ แต่มันกำลังจะสลายไปเมื่อชาลีเรียนจบ การที่เป็นคนพิเศษกว่าคนอื่น มันอาจจะได้เปรียบ จนกลายเป็นการเอาเปรียบไป แต่บางครั้งเขาอาจจะไม่รู้ความจริงสักอย่างเลย นั่นก็คือใจของตัวเอง รัญญา ภารดี วิลองลอง ใครกันแน่ที่เขารักจริงๆ วันหนึ่ง ธนาก็ได้รับการรักษาจนเป็นเหมือนคนปกติ เขาไม่ได้ยินความคิดใครอีกแล้ว สิ่งหนึ่งที่เขาค้นพบก็คือ แม้ว่าเขาจะได้ยินเสียงผู้หญิงคิด แต่ไม่มีใครสักคนที่คิดตรงกับปากและการกระทำ มีเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นคือวิลงลอง แม้ว่าเขาไม่ได้ยินเสียงคิดของวิลงลองอีกแล้ว แต่เขาก็มั่นใจว่า วิลงลองคือคนที่ใช่สำหรับเขา ส่วนวิลงลองเองก็รู้ว่าเธอรักเขาอยู่เต็มหัวใจ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ